สวัสดีค่ะกระตังนะคะ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะวันนี้จะขอมาแชร์ประสบการณ์ก่อนการเสริมหน้าอกนะคะ กับคุณหมอเชษฐวุฒิค่ะ เออถ้าถามว่าทำไมถึงอยากเสริมหน้าอกอะเหรอคะ ถ้าพูดในความรู้สึกทั่วไปแล้วอะค่ะ เราอยากเสริมเพื่อความมั่นใจอะค่ะ ถ้าสมมติว่าลองพูดลงไปในความรู้สึกลึกๆแล้ว คือกระตังต้องการเสริมเพื่อปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างภายในใจอะค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากค้นหาตัวเองมากกว่านี้ ถ้าถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ในการตัดสินใจเสริมหน้าอก ถ้านับตั้งแต่เริ่มต้นศึกษามาจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่า หก เดือนเต็มๆ ส่วนตัวแล้วกระตังเป็นคนที่ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตามจะต้องศึกษาเรียนรู้แล้วก็จนเข้าใจสิ่งนั้นอย่างถ่องแท้เสียก่อน คือถ้าคุณเป็นคนที่ศึกษา เกี่ยวกับการศัลยกรรมดีมากจริงๆแล้วค่ะ คุณจะรู้เลยว่าไม่ว่าการศัลยกรรมใดๆก็ตามล้วนแต่มีความเสี่ยงทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นกระตังก็เลยใช้เวลาในการศึกษาเชิงลึกค่อนข้างนานมาก จนวันนี้ค่ะ ก็มั่นใจแล้วว่าจะศัลยกรรมเสริมหน้าอกกับคุณหมอเชษฐวุฒิ เอ่อถามว่าทำไมถึงเลือกคุณหมอเชษฐวุฒิใช่ไหมคะ คือส่วนหนึ่งมาจากการที่เราเนี่ยศึกษาหาข้อมูลมา หก เดือนเต็มๆเกี่ยวกับการศัลยกรรมเสริมหน้าอกแล้วก็ศัลยกรรมอื่นๆนะนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากความรู้สึกของตัวเองล้วนๆเลย เพราะว่า กระตังเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่แบบว่ามาสายภาษาศาสตร์แบบสุดๆอะค่ะ แล้วคนทุกคนนะคะที่มาในสายภาษาศาสตร์เขาจะรู้เลยว่าภาษาสามารถระบุตัวตนของคนคนนั้นได้จริงๆ แล้วภาษาที่คุณหมอใช้ก็จะพิถีพิถันมาก ซึ่งจุดนี้ค่ะทำให้เราสัมผัสได้ถึงแบบว่าคุณหมอเชษฐวุฒิใส่ใจทุกกระบวนการ แม้กระทั่งการอธิบายผ่านตัวอักษรทุกตัวอักษรทุกในทุกบรรทัดนะคะทำให้เรารู้สึกว่าคุณหมอคนนี้แหละจะเป็นศัลยแพทย์ให้ฉัน ถ้าจะให้ฝากถึงคนที่จะมาเสริมหน้าอกในอนาคตเนี่ยนะคะ กระตังเห็นว่าคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยดูที่รีวิวแล้วก็โปรโมชั่น สุดท้ายแล้วหลังการศัลยกรรมเพราะว่า ได้ผลลัพธ์ที่ไม่น่าพึงพอใจเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ กระตังก็เลยอยากให้ ผู้คนน่ะนะคะ ให้ความสำคัญกับการหาข้อมูล ค้นคว้าข้อมูลจนเราเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว ค่อยตัดสินใจเลือกศัลยแพทย์ไม่เช่นนั้นเราก็จะเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งความรู้สึกอะค่ะ